ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของ รูปร่างโมเลกุลโควาเลนต์นะคะ รูปร่างโมเลกุลโควาเลนต์เนี่ยมันเป็นเพียงการคาดคะเนรูปร่างของโมเลกุลจากโครงสร้างลิวอิส ซึ่งที่เราดู EP 1 EP 2 ไปเนี่ย ประเด็นสำคัญของพันธะโควาเลนต์เราจะต้องเขียนโครงสร้างลิวอิส แบบเส้นให้ได้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของรูปร่างโมเลกุลโควาเลนต์เนี่ยเราจะใช้ทฤษฎีการผลักกันระหว่างคู่อิเล็กตรอนนะคะ เราจะเรียกว่า VSEPR นะคะ เราจะเรียกว่า VSEPR ทีนี้แรงผลักที่เกิดขึ้นในโมเลกุลเนี่ย มันจะมีแรงผลักระหว่าง โลนแพร์กับโลนแพร์ก็คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วยกัน หรือโลนแพร์กับอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ และอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะกับอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ ซึ่ง แรงผลักที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดก็คือ แรงผลักระหว่างโลนแพร์กับโลนแพร์ส่วนน้อยที่สุดก็คืออิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ กับอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วยกัน ทีนี้เนี่ยสูตรทั่วไปของรูปร่างโมเลกุลนะคะ เราจะแทนด้วย A B แล้วก็ E A ก็คือ อะตอมกลางนะคะจำนวนอะตอมกลางนะคะ ส่วน B ก็คือ แทนจำนวนอะตอมล้อมรอบด้วยจำนวน x อะตอม แล้วก็ E ก็คือจำนวนโลนแพร์ที่อยู่ รอบๆอะตอมกลางนะคะ จำนวน y คู่ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหรือว่าโลนแพร์ที่เป็น e ตรงนี้ จะเป็นของ อะตอมกลางนะคะ ไม่เกี่ยวกับอะตอมล้อมรอบ ดอกจันไว้อันนี้ ทีนี้ รูปร่างโมเลกุลเนี่ยจะมีเยอะมากนะคะ เยอะมาก มันจะมีแบบ 2 แขน ซึ่งแบ่งเป็น linear ก็คือแบบเส้นตรง แบบเส้นตรงเนี่ยสูตรทั่วไปก็คือ AB 2แสดงว่ามีอะตอมกลาง 1 แล้วก็ มีอะตอมล้อมรอบ 2 อะตอม แล้วก็ไม่มี อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเลยนะคะ มุมพันธะของ linear นะคะจะมีมุม 180 องศา พอเป็นแบบ 3 แขน 3 แขนเนี่ยจะมี trigonal นะคะ ก็คือสามเหลี่ยมแบนราบ สามเหลี่ยมแบนราบก็คือจะมีสูตรว่า AB 3โดยจะมีจำนวนอะตอมล้อมรอบเนี่ย3อะตอมไม่มีโลนแพร์เหมือนเดิม มุมพันธะของ trigonal นะคะจะมีมุมอยู่ที่ 120 องศา ส่วน รูปร่างโมเลกุลแบบมุมงอ น้องจะเห็นว่า มันจะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมแบนราบใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะเกิด แรงผลักของ โลนแพร์กับอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ นะคะ ซึ่งสูตรทั่วไปก็คือจะมี A B 2 E ก็คือจำนวนล้อมรอบเนี่ยมี 2 ส่วนมีโลนแพร์1คู่ แล้วก็มุมพันธะเนี่ยเนื่องจากมันเกิดแรงผลักระหว่างโลนแพร์กับ อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะเนี่ยมันจะมีมุมพันธะน้อยกว่า 120 องศานะคะ ต่อไปจะเป็นแบบสี่แขน สี่แขนจะแบ่งเป็น tetrahedral นะคะ tetrahedral เนี่ย ก็คือจะมี อะตอมล้อมรอบสี่อะตอมไม่มีโลนแพร์ มุมพันธะของทรงสี่หน้าหรือว่า tetrahedral เนี่ย จะมีมุมพันธะอยู่ที่ 109.5 องศา และจะมีอีกรูปหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือคล้ายๆกัน แต่จะมีโลนแพร์ โดยมีจำนวนอะตอมล้อมรอบ 3 อะตอมมีโลนแพร์ 1 คู่ เราเรียกว่า trigonal pyramidal นะคะ ก็คือ เป็นพีระมิด ฐานสามเหลี่ยม มุมพันธะจะน้อยกว่ารูปทรงสี่หน้าก็คือจะมีมุมพันธะที่น้อยกว่า 109.5 องศา ต่อไป รูปร่างแบบมุมงอ มุมงอจะเพิ่มจาก ตัวเมื่อกี้มา จะเพิ่มจากพีระมิดมาก็คือมุมงอเนี่ยจะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว 2 คู่ จะเป็น AB2 E2 นะคะ ซึ่งมุมพันธะก็จะมีมุมน้อยกว่า 109.5 เช่นกัน ต่อไปจะเป็นแบบรูปร่างโมเลกุล 5 แขน 5 แขนเนี่ยจะเป็นโมเลกุลแบบพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม ก็คือเป็นพีระมิดบนล่าง โดยที่มีสูตรทั่วไปก็คือ AB5 นะคะ AB5 ก็คือ จำนวนอะตอมล้อมรอบ 5 อะตอมไม่มีโลนแพร์เช่นกัน ทีนี้เนี่ยมันจะมีมุม 3 มุมเลยในรูปของพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมก็คือ ถ้าเป็นมุมพันธะในฐานพีระมิดเนี่ยจะมี 120 องศา ส่วนมุมพันธะกับ นอกฐานจะเป็น 90 องศา แล้วก็มุมพันธะนอกฐานพีระมิดก็จะมีมุม 180 องศานะคะ ตรงเนี้ย 90 เนาะ 90 แล้วก็ อันเนี้ยคือ 120 แล้วก็ 180 นะคะ 180 ก็คือนอกฐานเลยนี่ นอกฐาน แล้วก็เป็นทรงสี่หน้าบิดเบี้ยว นะคะ หรือว่า ซีซอ ซีซอเนี่ยมันจะถ้าเป็นมองเป็นรูปสามมิติเนี่ยมันจะคล้ายๆ รูปของม้า เหมือนคล้ายๆเก้าอี้ที่เป็นรูปม้าของเล่นนะคะ สูตรทั่วไปก็คือ จะเป็น A B 4 E โดยจำนวนอะตอมล้อมรอบก็คือ4อะตอมนะคะ 4อะตอม แล้วก็ มีโลนแพร์1คู่ แล้วก็มีรูปตัว T รูปตัว T ก็คือจะเป็น AB 3 E 2 AB 3 E 2 ก็คือจะเพิ่มอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมาเป็น2คู่ โดยมุมพันธะของเขานะคะจะเป็น 90 องศาเลย นี่ 90 องศาตั้งฉากกัน ใกล้จะหมดแล้วนะคะ มีเยอะ มีเยอะ มีรูปแบบเส้นตรง เส้นตรงคือ AB 2 E 3 น้องจะเห็นว่ามันจะคล้ายๆกับ AB 2 ธรรมดาใช่ไหมรอบแรกนะคะ ที่หน้าแรกๆนะคะ อันนี้จะเป็น AB 2 E 3 ก็คือมีโลนแพร์3คู่ มีมุม 180 เช่นเดียวกัน เราจะเรียกว่ารูปแบบเส้นตรงเหมือนกัน linear เหมือนกันนะคะ และต่อไปจะเป็นรูปร่างโมเลกุลแบบ 6 แขน 6 แขนจะประกอบไปด้วย octahedral นะคะ octahedral ก็คือ เป็นทรง 8 หน้า โดยจะมีจำนวนอะตอมล้อมรอบเนี่ย 6 อะตอม ไม่มีโลนแพร์ มุมพันธะเนี่ยจะทำมุม 90 องศาหมดเลยนะคะ แล้วก็ รูปโมเลกุลของ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม รอบนี้เป็น พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม จะมี A B 5 E 1 ใช่ไหมคะ ก็คือมี จำนวนอะตอมล้อมรอบ 5 อะตอม แล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวๆ1คู่ มุมพันธะก็จะเท่ากับ 90 องศา แล้วก็มีรูปแบบ3สี่เหลี่ยมแบนราบ สี่เหลี่ยมแบนราบคือ A B 4 E 2 โดยที่ A B 4 ก็คือมีอะตอมล้อมรอบ4อะตอม มีโลนแพร์2คู่นะคะ แล้วก็มีมุมพันธะ 90 องศา เช่นเดียวกันเลยกับ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม นะคะ ทีนี้ รูปร่างโมเลกุลก็จะมีประมาณนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เทคนิคการดูรูปร่างโมเลกุลเนี่ยเราจะต้องหาสูตรทั่วไป นะคะของรูปร่างโมเลกุลก่อน โดย คำนวณหาค่า x แล้วก็ค่า y ขั้นตอนแรกเนี่ย เราจะต้องหาผลรวมของเวเลนซ์อิเล็กตรอนของทุกอะตอมก่อน จากนั้นเนี่ยเราจะเอาผลรวมของเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยมาหารด้วย 8 ก็จะได้เป็นผลลัพธ์ที่เป็นจำนวนนับนะคะ หรือถ้าสมมติว่ามันมีเศษโดยที่มันหารไม่ลงตัวก็ให้เอาเศษมาบวกด้วย จากนั้นขั้นตอนที่ 3 ก็คือ ผล หาสูตรทั่วไปเพื่อนำไประบุรูปร่างเลยนะคะ ก็คือ x เนี่ยจำนวน x ก็คือจำนวนอะตอมล้อมรอบใช่ไหม เราจะเอาผลลัพธ์ที่เป็นจำนวนนับเนี่ยนะคะ มาใส่ ใน x เลย ส่วน y ก็คือเอาผลลัพธ์ที่เป็นเศษเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันหารไม่ลงตัวเนี่ย เราเอาเศษเนี่ยมาหาร 2 มันก็จะได้ตัวเลขที่เป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ซึ่งถ้าไม่มีก็คือไม่มี ถ้าเป็น0ก็คือเป็น0ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ ตัวอย่างเช่น วิธีการหารูปร่างโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์น้องดูเลยว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยประกอบไปด้วยคาร์บอน1อะตอม ออกซิเจน2อะตอม นะคะ ทีนี้เนี่ย อิเล็กตรอนของคาร์บอนเนี่ยมันอยู่หมู่4ใช่ไหม มันก็เท่ากับ4 เราก็จะเอาจำนวนอะตอมเนี่ยมาคูณกับ จำนวน เวเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือ1คูณ4ส่วนของออกซิเจนเนี่ยเขาอยู่หมู่6เขาก็จะมีอิเล็กตรอนเท่ากับ6ใช่ไหมคะ แต่มันมี2อะตอมก็เป็น2คูณ6 2คูณ6ปุ๊บเนี่ยน้องก็ บวกกันปกติเลยก็คือจะได้เป็น16ใช่ไหมคะ กรณีนี้เราไม่มีเศษ ไม่มีเศษปุ๊บเนี่ยเราจะเอาผลลัพธ์มาทำอะไรต่อคะ เราผลลัพธ์มาหาร 8 ใช่ไหมก็คือเอา 16 เนี่ยมาหารด้วย 8 ก็จะเท่ากับ 2 ไม่มีเศษ ดังนั้นเนี่ย x จะเท่ากับ 2 y เท่ากับ 0 ดังนั้นเนี่ยเราก็เอามาแทนค่าเลยว่าถ้า x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 0 ก็คือจะได้เป็น ab 2ทีนี้น้องก็กลับไปดูว่าถ้า ab 2เนี่ยมันจะเป็นรูปอะไรก็คือจะเป็นรูปเส้นตรง รูปเส้นตรงก็คือมีมุมพันธะเนี่ย180 องศา นี่ก็คือจะเป็นการ ดูรูปร่างนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันเป็น มีประจุนะคะ มีประจุ ก็คือ ICl2 แล้วก็ลบ ถ้ามีประจุ1ลบแสดงว่ามันรับมา1อิเล็กตรอน ดังนั้นน้องจะต้องหาผลรวม ผลรวมก็หาตามปกติเลยค่ะ เมื่อกี้เลยก็คือถ้ามี I 1อะตอม อิเล็กตรอนของ I เนี่ยอยู่หมู่7ใช่ไหมไม่มี7ส่วน Cl ก็อยู่หมู่7ก็มี7เหมือนกัน ก็บวกเลยนะคะ ก็ Cl มี2ก็น้องก็ต้องคูณ2ไปในวงเล็บด้วย แล้วมันมีการรับอิเล็กตรอนมา1อิเล็กตรอนถูกไหม ถ้ารับมาเนี่ยน้องจะต้องบวกไปด้วย ก็บวกกันตามปกติก็จะได้22 ขั้นตอนที่2น้องจะต้องเอามา หารด้วย8ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น2เศษ6ตอนนี้ข้อนี้มีเศษละ2เศษ6ทีนี้ x ก็คือผลลัพธ์ ส่วน y ก็คือเอาเศษมาหาร2ก็คือ6หาร2ได้3ดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้ x เท่ากับ2 y เท่ากับ3ก็จะมาใช้ในรูปร่างโมเลกุลก็คือ ab2e3 ทีนี้ก็ไปดูว่า ab2e3 เนี่ยมันเป็นรูปอะไรก็คือเป็นรูปเส้นตรงเช่นกันเห็นไหมว่าเป็นเส้นตรงทั้ง2แบบเลย แต่แบบแรก ไม่มีโลนแพร์แบบที่2มีโลนแพร์ทั้งหมด3คู่ก็เป็นเส้นตรงเช่นเดียวกันมีมุมพันธะอยู่ที่180องศาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของสภาพขั้วของพันธะโควาเลนต์ สภาพขั้วของพันธะกับสภาพขั้วโมเลกุลไม่เหมือนกันนะคะทีนี้เราจะมาดูว่าสภาพขั้วของพันธะโควาเลนต์เนี่ยเราแบ่งเป็น2ประเภทก็คือพันธะมีขั้วกับพันธะไม่มีขั้วเนาะพันธะไม่มีขั้วก็คือเกิดจากอะตอมชนิดเดียวกันมีค่า En เท่ากันซึ่งค่า En ก็คือ เราก็คือ ช่ำชองแล้วกับความหมายของค่า En ในนี้มิจะไม่พูดแล้วเนาะ นะคะมันก็เกิดจากการกระจายของกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะระหว่าง2อะตอมเท่ากันเนาะ เช่นพันธะในโมเลกุลของคลอรีนน้องจะเห็นว่าคลอรีนเนี่ยเขามี N เท่ากันใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นธาตุเดียวกันเนาะถ้าเป็นธาตุเดียวกันก็จะเป็นโมเลกุลที่ก็จะเป็นพันธะที่ไม่มีขั้วพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดจากธาตุชนิดเดียวกันไม่มีขั้ว ส่วน พันธะมีขั้วก็คือเกิดจากอะตอมต่างชนิดกันถ้าธาตุต่างชนิดกันมีขั้วแน่นอนนะคะ เช่น HCl เนาะ HCl เนี่ยเราจะใช้เดลต้าเนาะ เราจะใช้เดลต้า ทีนี้เราดูว่าเดลต้าบวกกับเดลต้าลบเนี่ย เราใช้ยังไง เดลต้าบวกเนี่ยจะอยู่ที่ธาตุไฮโดรเจน เพราะว่า มีสภาพขั้วทางไฟฟ้าเป็นบวก เพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยเขามีค่า EN ต่ำกว่า มันก็เลย ดึงดูดอิเล็กตรอนขั้วร่วมพันธะเนี่ยเข้าใกล้ตัวเองได้น้อยกว่า ส่วนเดลต้าลบตัวนี้คือสัญลักษณ์เดลต้าเนาะ เดลต้าลบก็คือ ตัวที่มีค่า EN ที่สูงกว่า เพราะว่า มีค่า EN สูงชอบดึงดูดคนอื่นเข้าหาเราอย่างเงี้ย เรามีแรงเยอะไง เราก็เลยดึงดูดเข้าหาเรา แสดงว่าเดลต้าลบก็เลยเป็นของ Cl นั่นเอง อันนี้ก็คือแยกระหว่างพันธะมีขั้วกับไม่มีขั้วคืออยู่ที่ว่าธาตุชนิดเดียวกันหรือว่าต่างชนิดกัน แต่ทีเนี้ยพอมันเป็นโมเลกุลมีขั้วกับไม่มีขั้วเนี่ย ถ้าโมเลกุลไม่มีขั้ว มันจะเกิดจากพันธะไม่มีขั้วหรือมีขั้วก็ได้ แต่เราต้องดูที่ สภาพขั้วว่าหักล้างกันหมดไหม อย่างเช่น ถ้าโมเลกุลที่ประกอบด้วยธาตุ2อะตอม นะคะ เป็นธาตุชนิดเดียวกัน แล้วก็โมเลกุลที่มีมากกว่า2อะตอม เมื่อรวมสภาพขั้วแล้วหักล้างกันหมด น้องต้องดูทิศทางของเวกเตอร์ อันนี้เราใช้ความรู้ของฟิสิกส์มาด้วย ก็คือเป็นเวกเตอร์ ถ้าเป็น คนละด้านหันคนละด้าน แสดงว่ามันหักล้างกันหมด แต่ถ้ามันหันเข้าหา ด้านเดียวกัน ทิศเดียวกัน แสดงว่ามันเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว น้องจะต้องดูสภาพ และทิศทางด้วยนะคะ ส่วนโมเลกุลที่มีขั้วเนี่ยจะเกิดจากพันธะมีขั้ว นะคะ โมเลกุลที่มีขั้วเกิดจากพันธะมีขั้ว แต่สภาพขั้วนี่หักล้างกันไม่หมด อย่างเช่น โมเลกุลที่เกิดจาก2อะตอมเป็นธาตุต่างชนิดกัน หรือว่าที่มีมากกว่า แล้วพอดูสภาพขั้วของพันธะแบบเวกเตอร์แล้วเราดูทิศทางเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ถ้ามันหักล้างกันไม่หมดก็แสดงว่ามันมีขั้ว ทีนี้พูดง่ายๆก็คือ พันธะมีขั้วเกิดจากธาตุต่างชนิด พันธะไม่มีขั้วเกิดจากธาตุชนิดเดียวกัน ส่วนโมเลกุลไม่มีขั้วเนี่ยเกิดจากพันธะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้าโมเลกุลมีขั้วต้องเกิดจากพันธะมีขั้วเท่านั้น แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูทิศทางของเวกเตอร์ว่า มันหันคนละด้านกันหรือว่าหันในด้านเดียวกัน เหมือนกับว่าการเสริมกันกับหักล้างกันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นตัวที่บอกว่า มันจะมีขั้วหรือไม่มีขั้วนั่นเอง ทีนี้มาดูเทคนิคการระบุสภาพขั้วของโมเลกุล2อะตอมนะคะ เราจะแยกพิจารณาตามรูปร่างเลยนะคะ เราจะแบ่งเป็น3กลุ่มคือ กลุ่มที่1เป็นพวกเส้นตรง เส้นตรงประกอบไปด้วย AB2 ใช่ไหมคะ กับ AB2 E3 ก็เป็นเส้นตรงเหมือนกัน สามเหลี่ยมแบนราบ AB3 แล้วก็ทรงสีหน้า AB4 เงื่อนไขที่เราดูก็คืออะตอมล้อมรอบเป็นธาตุชนิดเดียวกัน ถ้าอะตอมล้อมรอบเป็นธาตุชนิดเดียวกัน แสดงว่าโมเลกุลนั้นไม่มีขั้ว แต่ถ้าอะตอมล้อมรอบเป็นธาตุต่างชนิดกัน โมเลกุลมีขั้ว กลุ่มที่2คือพวกพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม แล้วก็ทรงแปดหน้า แล้วก็สี่เหลี่ยมแบนราบ พวกนี้เราจะดูว่าถ้าเป็นอะตอมล้อมรอบชนิดเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีขั้ว แต่ถ้าอะตอมล้อมรอบเป็นต่างชนิดกัน เราจะต้องพิจารณาแบบเวกเตอร์เหมือนเดิมก็คือดูทิศทาง ส่วนรูปที่เป็นมุมงอพีระมิดฐานสามเหลี่ยม ทรงสีหน้าบิดเบี้ยว รูปตัวที แล้วก็พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเนี่ย เป็นโมเลกุลมีขั้วทั้งหมด อันนี้คือเราถ้าเราดูจากรูปร่างโมเลกุลนะคะ รูปร่างโมเลกุล ทีนี้เรามาพิจารณาตัวแรก OF2 OF2 เนี่ยเป็น เราต้องลองคำนวณเวเลนซ์อิเล็กตรอนก่อนก็ได้นะคะดูว่า O เนี่ยเท่าไหร่ 1 อะตอมคูณ 6 ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับ F คือ 2 คูณ 7 6 บวก 14 ได้ 20 ทีนี้ 20 อิเล็กตรอนเนาะ 20 อิเล็กตรอน ทำยังไงต่อ เอา 20 มาหารด้วย 8 ได้เป็น 8 2 16 ใช่ไหมคะ 8 2 16 เหลือเศษ 4 จากนั้น x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 4 ส่วน 2 เท่ากับ 2 ดังนั้นมันจะเป็น a b 2 e 2 ทีนี้น้องก็กลับมาดูว่าถ้าเป็น a b 2 e 2 คือรูปมุมงอใช่ไหมคะ รูปมุมงอ มุมงอ ทีนี้เรามาดูทิศทาง ถ้าเป็น O F 2 F มี1แขนอยู่หมู่ 7 O มี2แขนอยู่หมู่ 6 โดยมี E 2 แสดงว่ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว2คู่ เอาเราวงไว้ ทีนี้เราก็ดูว่า ทิศทางไปทางไหน อย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น AB2 E2 มุมงอ มีทิศทางของอิเล็กตรอนด้วย ก็คือจะเป็นสภาพก็คือมีขั้วเนาะ สภาพโมเลกุลคือมีขั้ว พันธะก็มีขั้วเช่นกัน เพราะว่าเกิดจากธาตุต่างชนิดกัน ส่วนอันนี้มันหันออกข้างนอกก็จริง แต่ว่ามันยังมีโลนแพร์อยู่ แสดงว่ามีขั้วแน่นอน ถ้าสมมติว่าตรงนี้ไม่มีโลนแพร์หักล้างหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของเรื่องทิศทางขั้ว และเรื่องสุดท้ายก็คือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลและสมบัติของสารโควาเลนต์ เรื่องนี้ไม่มีอะไรมาก แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ยเราจะแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆเลย ก็คือแรงวันเดอร์วาลกับพันธะไฮโดรเจน ทีนี้แรงวันเดอร์วาลก็คือเราจะแบ่งเป็น 2 ประเภทอีก ก็คือเป็นแรงลอนดอนกับแรงระหว่างขั้ว แรงลอนดอนเนี่ยเกิดจากการที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ตลอดเวลาใช่ไหม ทำให้โมเลกุลเนี่ยมีความหนาแน่นของอิเล็กตรอนไม่เท่ากัน มันก็เลยเกิดสภาพขั้ว ก็เลยเกิดแรงดึงดูดกันระหว่างโมเลกุล ส่วนแรงระหว่างขั้วก็คือเกิดจากแรงดึงดูดทางไฟฟ้าระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว พูดง่ายๆก็คือถ้าแรงลอนดอนเนี่ยเป็นแรงที่ไม่มีขั้วก็คือเกิดจากธาตุชนิดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดการหักล้างกันหมด ส่วนแรงระหว่างขั้วก็คือเกิดแรงทางขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ ส่วนพันธะไฮโดรเจนนะคะ พันธะไฮโดรเจนเนี่ยมีความแข็งแรงที่สุดเพราะว่ามันเป็นการสร้างพันธะ ซึ่งพันธะไฮโดรเจนเนี่ยเราจะเรียกว่า H ติดฝน ทำไมไม่ถึงพูดว่า H ติดฝน เพราะว่า H ไฮโดรเจนเนี่ยไปสร้างพันธะกับฟลูออรีน ออกซิเจน แล้วก็ไนโตรเจน ซึ่งมี EN ที่สูงและมีสภาพขั้วเป็นลบ ดังนั้นเนี่ยมันทำให้มีการยึดเหนี่ยวกันอย่างแข็งแรงมากนะคะ ทีนี้สารโควาเลนต์ที่มีพันธะไฮโดรเจนเนี่ยจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่สูงมากๆ สูงกว่าสารที่มีแรงวันเดอร์วาลนะคะ แรงวันเดอร์วาล ทีนี้เรามาดูโจทย์นะคะของแรงยึดเหนี่ยว โดยจะแบ่งเป็น 3 ประเภทใช่ไหมเมื่อกี้แรงลอนดอน แรงดึงดูดระหว่างขั้วแล้วก็พันธะไฮโดรเจน ข้อแรก CO2 คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีโครงสร้างเป็นพันธะคู่ใช่ไหมคะ ไม่มีโลนแพร์ด้วยอันนี้ ทีนี้ มันจะเกิดทิศทางแบบนี้ ถูกไหม เพราะว่า O เนี่ยเขามี N สูงกว่า C เวกเตอร์ก็จะไปคนละด้านกัน โดยที่พันธะของ CO เนี่ยมันมีขั้วก็จริง แต่ว่า C เนี่ยมันโดนดึงอิเล็กตรอนไปทางออกซิเจน โครงสร้างของเขาเนี่ยมีความสมมาตรกันก็คือ 180 องศา มันก็ทำให้เวกเตอร์หักล้างกัน ทำให้โมเลกุลรวมของเขาเนี่ยไม่มีขั้ว ไม่มีขั้วแสดงว่าจะต้องเป็นแรง ลอนดอน ส่วน NH3 NH3 คือเกิดจาก N สร้างพันธะกับ H H ติดฝน N สร้างพันธะกับ H แสดงว่าต้องเป็นพันธะไฮโดรเจน นะคะ ส่วน C3H8 C3H8 ก็คือมีแค่ C กับ H ถูกไหมคะ C กับ H ทีเนี้ย มันจะเกิด แรงก็คือแรงลอนดอน พวกนี้จะเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน นะคะ เขาจะเป็นแรงแค่กระจายตัวชั่วคราว เวกเตอร์ของเขาหักล้างกันได้หมด ดังนั้นเนี่ย C3H8 ก็จะเป็นแรง ลอนดอนเนาะ ต่อไป COCl2 COCl2 ดูข้อนี้เนี่ยจะมีโครงสร้าง ก็คือจะเป็น C พันธะคู่ O ข้างบนใช่ไหมคะ แล้วก็ Cl กับ Cl ทีนี้เนี่ยเวกเตอร์จะไปทางไหน C ก็จะไปทาง Cl ถูกไหมคะ Cl แล้วก็ แบ่งอิเล็กตรอนไปให้ออกซิเจนอีก ดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดแรงที่สามารถหักล้างกันได้ด้วย ก็คือ เป็นลอนดอนด้วย แล้วก็มีแรง ขั้วดูดระหว่างขั้ว เพราะว่า C กับ O เนี่ยก็เป็นพันธะที่มีขั้วเนาะ C กับ Cl ก็เป็นพันธะมีขั้วเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็จะมี2แรงเลยข้อนี้ ก็คือแรงลอนดอนกับแรงดึงดูดระหว่างขั้ว ทีนี้น้องดูว่า แรง ลอนดอนเนี่ยเขาจะมีอยู่ในทุกโมเลกุลเลย ส่วนแรงดึงดูดระหว่างขั้วเนี่ย จะดูแค่เฉพาะโมเลกุลที่มีขั้ว ทีนี้น้องดูว่า CO Cl2 เนี่ยเขาจะมีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมแบนราบใช่ไหมคะ พันธะ CO และ CCl อย่างที่บอกก็คือมีขั้ว แต่การจัดเรียงของเขาเนี่ยไม่ได้สมมาตรกัน ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ นักเรียนต้อง ฝึกทำโจทย์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องรองสุดท้าย ส่วนเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ พันธะโลหะ พันธะโลหะก็คือ เราก็รู้อยู่แล้วว่าธาตุโลหะมีคุณสมบัติในการชอบจ่ายชอบให้อิเล็กตรอน เนาะ ก็ สมบัติดูสมบัติของโลหะว่า สมบัติเป็นยังไงมันวาวสามารถสะท้อนแสงได้ตีเป็นเส้นได้เป็นแผ่นดึงเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ย นำความร้อนนำไฟฟ้าได้ไหมอะไรจะเป็นของ พวกโลหะหมดเลยนะคะก็ จะจบในส่วนของพันธะโควาเลนต์ทั้งหมด3 EP ก็ให้นักเรียน ดูซ้ำๆแล้วก็ขอให้โชคดีในการสอบนะคะ